กินก๋วยเตี๋ยวใบ้ไปค่ะ แล้วก็มาพากเองนะคะวิดีโอใบ้ของพี่ไก่ฟ้าเรามานั่งพากเองเนี่ยน้ำซุปค่อยน้ำซุปด้วยนะคะ ถึงเราจะกินแห้งนะคะ อร่อยค่ะ นี่นะคะ ชานม ชานมค่ะ ดูสักปูดหนึ่งนะคะ อร่อยอร่อยชื่นใจนะคะนานๆดื่มนะคะ นี่เลยนะคะ มีคนมองด้วยนะคะ พี่ไก่ฟ้านั่งกินเคี้ยวแงบแงบแงบไปนะคะเขาก็นั่งมองพี่ไก่ฟ้าทำอะไร ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราเย็นนะคะ อร่อยอร่อยชื่นใจไม่ได้กินนานแล้วนะคะ ก็สั่งมานะคะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะคะ สีเหลืองกับบะหมี่นะคะ อร่อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อเช้านะคะ มาทานบะหมี่กันค่ะ บะหมี่เหลืองนะคะก๋วยเตี๋ยวค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ชานมค่ะ ดูสักปูดหนึ่งนะคะ อร่อยอร่อยชื่นใจนะคะนานๆดื่มนะคะ นี่เลยนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวใบ้ไปค่ะ แล้วก็มาพากเองนะคะของพี่ไก่ฟ้านะคะ พี่ไก่ฟ้าก็สั่งชานมเย็นมาด้วยนะคะ ค่ะ ดูสิคะ ข้างหลังพี่ไก่ฟ้าจะมีคนนั่งนะคะ ถัดไปก็มีคนนั่งค่ะ ทุกโต๊ะเลยนะคะ เสียงก็จะดังพี่ไก่ฟ้าก็เลยมาพากเองนะคะ ของพี่ไก่ฟ้านะคะ พี่ไก่ฟ้าก็สั่งชานมเย็นมาด้วยนะคะ แก้วหนึ่งนะคะ ไม่ได้ทานนานมากแล้วนะคะ ก็นั่งกินไปเรื่อยๆนะคะ เสียงในร้านก็คนเยอะค่ะ ก็ดังมากเลย ก็เลยถ่ายเป็นคลิปใบ้มานะคะเย็นนะคะ อร่อยอร่อยชื่นใจไม่ได้กินนานแล้วนะคะ ก็สั่งมานะคะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะคะ สีเหลืองกับบะหมี่นะคะ อร่อย กินก๋วยเตี๋ยวใบ้ไปค่ะ แล้วก็มาพากเองนะคะ ชานมค่ะ ดูสักปูดหนึ่งนะคะ อร่อยอร่อยชื่นใจนะคะนานๆดื่มนะคะ นี่เลยนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวใบ้ไปค่ะ แล้วก็มาพากเองนะคะ เพื่อนทุกท่านนะคะ เข้ามารับชมพี่ไก่ฟ้านะคะ ขอให้ทุกคนมียอดวิวปังปังกันทุกคนเลยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆเยี่ยมมากเลยนะคะ นี่ของพี่ไก่ฟ้านะคะ พี่ไก่ฟ้าก็สั่งชานมเย็นมาด้วยนะคะ เย็นนะคะ อร่อยอร่อยชื่นใจไม่ได้กินนานแล้วนะคะ ก็สั่งมานะคะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะคะ สีเหลืองกับบะหมี่นะคะ อร่อยแก้วหนึ่งนะคะ ไม่ได้ทานนานมากแล้วนะคะ ก็นั่งกินไปเรื่อยๆนะคะ เสียงในร้านก็คนเยอะค่ะ ก็ดังมากเลย ก็เลยถ่ายเป็นคลิปใบ้มานะคะ ชานมค่ะ ดูสักปูดหนึ่งนะคะ อร่อยอร่อยชื่นใจนะคะนานๆดื่มนะคะ นี่เลยนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวใบไปค่ะ แล้วก็มาพากเองนะคะ เพื่อนทุกท่านนะคะ เข้ามารับชมพี่ไก่ฟ้านะคะ ขอให้ทุกคนมียอดวิวปังปังกันทุกคนเลยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆเยี่ยมมากเลยนะคะ นี่เพื่อนทุกท่านนะคะ เข้ามารับชมพี่ไก่ฟ้านะคะ ขอให้ทุกคนมียอดวิวปังปังกันทุกคนเลยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆเยี่ยมมากเลยนะคะนี่วิดีโอใบของพี่ไก่ฟ้าเรามานั่งพากเองเนี่ยน้ำซุปค่อยน้ำซุปด้วยนะคะ ถึงเราจะกินแห้งนะคะ อร่อยค่ะ นี่นะคะ ชานมอยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่ไก่ฟ้านะคะ มาที่ร้านค่ะ เดินมาแป๊บเดียวนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ อร่อยอร่อยบะหมี่เหลืองนะคะ ไม่ได้ทานนาน อยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่ไก่ฟ้านะคะ มาที่ร้านค่ะ เดินมาแป๊บเดียวนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ อร่อยอร่อยบะหมี่เหลืองนะคะ ไม่ได้ทานนานแล้วค่ะ ดูสิคะ เส้นเขาก็เหนียวหนึบดีนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ พี่ไก่ฟ้าไม่ได้พูดตอนอัดวิดีโอนะคะ เพราะว่าคนวิดีโอใบของพี่ไก่ฟ้าเรามานั่งพากเองเนี่ยน้ำซุปค่อยน้ำซุปด้วยนะคะ ถึงเราจะกินแห้งนะคะ อร่อยค่ะ นี่นะคะ ชานมเพื่อนทุกท่านนะคะ เข้ามารับชมพี่ไก่ฟ้านะคะ ขอให้ทุกคนมียอดวิวปังปังกันทุกคนเลยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆเยี่ยมมากเลยนะคะ นี่ชาว creator ทำได้ทุกอย่างเนี่ยแต่ไม่ได้พากเท่านั้นแหละค่ะเพราะเดี๋ยวเขาจะหาว่านั่งพูดอยู่คนเดียวนะคะ กินไปนั่งถ่ายไปนะคะ ขอขอบคุณนะคะเพื่อนแล้วค่ะ ดูสิคะ เส้นเขาก็เหนียวหนึบดีนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ พี่ไก่ฟ้าไม่ได้พูดตอนอัดวิดีโอนะคะ เพราะว่าคนอยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่ไก่ฟ้านะคะ มาที่ร้านค่ะ เดินมาแป๊บเดียวนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ อร่อยอร่อยบะหมี่เหลืองนะคะ ไม่ได้ทานนาน กินก๋วยเตี๋ยวใบไปค่ะ แล้วก็มาพากเองนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวใบไปค่ะ แล้วก็มาพากเองนะคะวิดีโอใบของพี่ไก่ฟ้าเรามานั่งพากเองเนี่ยน้ำซุปค่อยน้ำซุปด้วยนะคะ ถึงเราจะกินแห้งนะคะ อร่อยค่ะ นี่นะคะ ชานมค่ะ ดูสิคะ ข้างหลังพี่ไก่ฟ้าจะมีคนนั่งนะคะ ถัดไปก็มีคนนั่งค่ะ ทุกโต๊ะเลยนะคะ เสียงก็จะดังพี่ไก่ฟ้าก็เลยมาพากเองนะคะ เพื่อนทุกท่านนะคะ เข้ามารับชมพี่ไก่ฟ้านะคะ ขอให้ทุกคนมียอดวิวปังปังกันทุกคนเลยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆเยี่ยมมากเลยนะคะ นี่แก้วหนึ่งนะคะ ไม่ได้ทานนานมากแล้วนะคะ ก็นั่งกินไปเรื่อยๆนะคะ เสียงในร้านก็คนเยอะค่ะ ก็ดังมากเลยก็เลยถ่ายเป็นคลิปใบมานะคะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่ไก่ฟ้านะคะ มาที่ร้านค่ะ เดินมาแป๊บเดียวนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ อร่อยอร่อยบะหมี่เหลืองนะคะ ไม่ได้ทานนานของพี่ไก่ฟ้านะคะ พี่ไก่ฟ้าก็สั่งชานมเย็นมาด้วยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่ไก่ฟ้านะคะ มาที่ร้านค่ะ เดินมาแป๊บเดียวนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ อร่อยอร่อยบะหมี่เหลืองนะคะ ไม่ได้ทานนานเย็นนะคะ อร่อยอร่อยชื่นใจไม่ได้กินนานแล้วนะคะ ก็สั่งมานะคะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะคะ สีเหลืองกับบะหมี่นะคะ อร่อยเลยเนี่ยดูดอีกสักปูดหนึ่งนะคะให้ชื่นใจนะคะขอขอบคุณนะคะอยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่ไก่ฟ้านะคะ มาที่ร้านค่ะเดินมาแป๊บเดียวนะคะน่าทานมากเลยนะคะอร่อยอร่อยบะหมี่เหลืองนะคะไม่ได้ทานนาน ชานมค่ะดูสักปูดหนึ่งนะคะอร่อยอร่อยชื่นใจนะคะนานๆดื่มนะคะนี่เลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อเช้านะคะมาทานบะหมี่กันค่ะบะหมี่เหลืองนะคะก๋วยเตี๋ยวค่ะอร่อยอร่อยค่ะมีคนมองด้วยนะคะพี่ไก่ฟ้านั่งกินเคี้ยวแงบแงบแงบไปเนี่ยค่ะเขาก็นั่งมองพี่ไก่ฟ้าทำอะไรถ่ายวิดีโอไปด้วยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราวิดีโอใบของพี่ไก่ฟ้าเรามานั่งพากย์อย่างนี้น้ำซุปค่อยน้ำซุปด้วยนะคะถึงเราจะกินแห้งนะคะ อร่อยค่ะนี่นะคะชานมอยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่ไก่ฟ้านะคะ มาที่ร้านค่ะเดินมาแป๊บเดียวนะคะน่าทานมากเลยนะคะอร่อยอร่อยบะหมี่เหลืองนะคะไม่ได้ทานนานอยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่ไก่ฟ้านะคะ มาที่ร้านค่ะเดินมาแป๊บเดียวนะคะน่าทานมากเลยนะคะอร่อยอร่อยบะหมี่เหลืองนะคะไม่ได้ทานนานสวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อเช้านะคะมาทานบะหมี่กันค่ะบะหมี่เหลืองนะคะก๋วยเตี๋ยวค่ะอร่อยอร่อยค่ะมีคนมองด้วยนะคะพี่ไก่ฟ้านั่งกินเคี้ยวแงบแงบแงบไปเนี่ยค่ะเขาก็นั่งมองพี่ไก่ฟ้าทำอะไรถ่ายวิดีโอไปด้วยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราของพี่ไก่ฟ้านะคะพี่ไก่ฟ้าก็สั่งชานมเย็นมาด้วยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่ไก่ฟ้านะคะ มาที่ร้านค่ะเดินมาแป๊บเดียวนะคะน่าทานมากเลยนะคะอร่อยอร่อยบะหมี่เหลืองนะคะไม่ได้ทานนานบ๊ายบายค่ะ ชาว creator ทำได้ทุกอย่างเนี่ยแต่ไม่ได้พากย์เท่านั้นแหละค่ะเพราะเดี๋ยวเขาจะหาว่านั่งพูดอยู่คนเดียวนะคะกินไปนั่งถ่ายไปนะคะขอขอบคุณนะคะเพื่อนมีคนมองด้วยนะคะพี่ไก่ฟ้านั่งกินเคี้ยวแงบแงบแงบไปเนี่ยค่ะเขาก็นั่งมองพี่ไก่ฟ้าทำอะไรถ่ายวิดีโอไปด้วยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราแก้วหนึ่งนะคะ ไม่ได้ทานนานมากแล้วนะคะก็นั่งกินไปเรื่อยๆนะคะเสียงในร้านก็คนเยอะค่ะก็ดังมากเลยก็เลยถ่ายเป็นคลิปใบมานะคะแก้วหนึ่งนะคะ ไม่ได้ทานนานมากแล้วนะคะก็นั่งกินไปเรื่อยๆนะคะเสียงในร้านก็คนเยอะค่ะก็ดังมากเลยก็เลยถ่ายเป็นคลิปใบมานะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อเช้านะคะมาทานบะหมี่กันค่ะบะหมี่เหลืองนะคะก๋วยเตี๋ยวค่ะอร่อยอร่อยค่ะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่ไก่ฟ้านะคะ มาที่ร้านค่ะเดินมาแป๊บเดียวนะคะน่าทานมากเลยนะคะอร่อยอร่อยบะหมี่เหลืองนะคะไม่ได้ทานนานเย็นนะคะอร่อยอร่อยชื่นใจไม่ได้กินนานแล้วนะคะก็สั่งมานะคะเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะคะสีเหลืองกับบะหมี่นะคะ อร่อยเลยเนี่ยดูดอีกสักปูดหนึ่งนะคะให้ชื่นใจนะคะขอขอบคุณนะคะเพื่อนทุกท่านนะคะเข้ามารับชมพี่ไก่ฟ้านะคะขอให้ทุกคนมียอดวิวปังปังกันทุกคนเลยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆเยี่ยมมากเลยนะคะนี่มีคนมองด้วยนะคะพี่ไก่ฟ้านั่งกินเคี้ยวแงบแงบแงบไปนะคะเขาก็นั่งมองพี่ไก่ฟ้าทำอะไรถ่ายวิดีโอไปด้วยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราเยอะมากแล้วก็เสียงดังนะคะเสียงดังมากเลยนะคะพี่ไก่ฟ้าก็เลยมาพากเอานะคะขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะกินแล้วค่ะ ดูสิคะเส้นเขาก็เหนียวหนึบดีนะคะอร่อยมากเลยนะคะพี่ไก่ฟ้าไม่ได้พูดตอนอัดวิดีโอนะคะเพราะว่าคนวิดีโอใบของพี่ไก่ฟ้าเรามานั่งพากเองเนี่ยน้ำซุปค่อยน้ำซุปด้วยนะคะถึงเราจะกินแห้งนะคะ อร่อยค่ะนี่นะคะชานมอยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่ไก่ฟ้านะคะ มาที่ร้านค่ะเดินมาแป๊บเดียวนะคะน่าทานมากเลยนะคะอร่อยอร่อยบะหมี่เหลืองนะคะไม่ได้ทานนานเย็นนะคะอร่อยอร่อยชื่นใจไม่ได้กินนานแล้วนะคะก็สั่งมานะคะเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะคะสีเหลืองกับบะหมี่นะคะ อร่อย